สวัสดีครับ ผมนโรจน์นะครับ อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศ เจ็ดสิบห้า ทุ่งครุกรุงเทพ มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับนักตกปลาที่ชอบ jigging นะครับ เป็นงานทะเลนะฮะ เราจัดโปรโมชั่นเป็นส่วนลดค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียวนะครับ มีอย่างในรูปที่แพนดูให้เห็นนะฮะในภาพนะครับ ก็จะมีเหยื่อ jig นะฮะ อ่าตั้งแต่ไมโคร jig เลยนะฮะตั้งแต่ไมโคร jig ไปจนถึง เหยื่อ jig ใหญ่ๆเลยอย่าง สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยกรัมมีหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ LF นะฮะ underground นะครับ นะฮะที่เราจัดรายการอยู่ตอนนี้ก็มีตั้งแต่รุ่นใหม่ๆมาเลยและสเต็ปนะฮะไปยันรุ่น อ่าที่ผ่านมาในหลาย ๆ รุ่นเลยนะฮะที่ LF ประสบความสำเร็จมาเกี่ยวกับเหยื่อ jig กันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมพาดูว่า ราคาเนี่ย มันจะประมาณเท่าไหร่ เออลดแล้วนะ มันจะถูกลง กว่าเดิมเยอะไหมนะฮะ เนี่ยฮะ underground เราก็มี กี่กรัมบ้างอ่ะห้ากรัมใช่ไหมสิบกรัมยี่สิบกรัมสามสิบกรัมสี่สิบกรัมอะไรพวกนี้นะฮะราคาสมมุติว่าตัวนี้แล้วกัน อ่าอันนี้ฝากไว้ก่อน อย่างเงี้ยร้อยหกสิบห้าบาทนะฮะ เป็นหกสิบกรัมเห็นไหมฮะราคาก็ถูกอยู่แล้วนะหกสิบกรัมหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทดับสเต็ปอย่างเงี้ยตัวที่ผมเคยไปทำคลิปมากินดีด้วย ลดลงไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคิดดูนะฮะอันนี้คือลดทั้งลูกค้าที่มาช็อปที่ร้านแล้วก็ ทั้งที่สั่งซื้อด้วยนะนะที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าทางใต้ทางตะวันออกอะไรที่ใช้เหยื่อ jig เยอะๆนะยิ่งน้ำหนักเยอะๆนะฮะคำนวณมาเป็นส่วนลดแล้วยิ่งคุ้มนะครับ อย่างเงี้ยลดแล้วลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ลดไปอีกสามสิบสอง สามสิบสามบาท นะฮะ หนึ่งหกห้าลดไปอีกสามสิบเหลือประมาณร้อยสามสิบบาท นะฮะ อันนี้ก็ลดเหมือนกันสตอม นะครับสตอมก็มีให้เลือก อยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะ อย่างเงี้ยสามร้อยกรัมสามร้อยกว่าบาทลดไป เท่าไหร่ลดไปเป็นร้อยเลยนะนะฮะนี่ฮะ มีให้เลือกเนี่ยเหยื่อ jig ร้านเราเนี่ยมีให้เลือกผมบอกได้เลยว่า เป็นหมื่นเป็นเป็นตัน เออเป็นตัน นะ <laughs> ครับหลายรุ่นมากนะที่หากัน ฮิตๆเลยนี่อย่างเนี้ยเดวิสโจนนะฮะเดวิสโจน เห็นไหม ราคาก็ ร้อยเก้าห้าก็ถูกอยู่แล้วนะเก้าสิบกรัมร้อยเก้าสิบห้าบาท นะฮะ ลดลงไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว โอ้เยอะถูกถูกมาก นะครับมีหลายรุ่นมากนะฮะนี่ครับอ่า อะตอม สตรีมไฮบริด โอ้โหเพียบเลยนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยว ดูกันตามภาพที่ที่กล้องแพนไปแล้วกัน แต่นี้จะพิเศษเฉพาะเหยื่อใหญ่ๆเนี่ยลูกค้าจะคุ้มมากนะครับปกติเนี่ยร้านทั่วไปขายอยู่ประมาณตัวสามสี่ร้อยนะพวกเหยื่อใหญ่ๆเหยื่อ speed อะไรพวกนี้นะฮะ อย่างนี้นะที่ผมถืออยู่นี่นะเป็นของ Underground นะครับ Metal Jig นะฮะ ราคาเนี่ยตัวนี้สองร้อยกว่ากรัมนะ สองร้อยกว่าบาทนะลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ กลายเป็นทำไปทำมาเหลือไม่ถึงสองร้อยบาท ท่านที่ดู YouTube อยู่นะฮะหรือดูคลิปอยู่ในเพจ Facebook นะฮะ อยู่ทางต่างจังหวัดอยู่ทางใต้ทางตะวันออกอะไรที่จำเป็นต้องใช้เหยื่อพวกนี้ผมบอกเลยถ้า อ่าซื้อร้านน้าโรจน์เนี่ยโคตรถูกเลยนะฮะ แล้วเรามีเยอะจริงๆอย่างที่ที่เห็นนะฮะถ้ามาที่ร้านก็จะได้เรื่องแบบตาลายเลย ส่วนถ้า inbox เข้ามาในเพจนะฮะ inbox เข้ามาในเพจก็จะมี อ่าพนักงานคอยตอบอยู่ว่า บอกเลยว่าหากี่กรัม นะครับหาน้ำหนักประมาณเท่าไหร่เอาแบบไหน slow เป็น fast เป็น speed เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเขาก็จะถ่ายรูปส่งไปให้เลือก โดยรวมๆนะ นะครับ อย่างเงี้ยโอ้โหไงสวยไหม นะครับ พวกนี้ลดแล้วจะเหลือแค่ เนี่ยอย่างสองร้อยสามสิบนี่ก็ถูกมากแล้วนะฮะนำสำหรับเหยื่อระดับนี้ประมาณ สองร้อยกรัมเนี่ยนะฮะสองร้อยกรัมที่เราขายสองร้อยสามสิบนี่ก็ถูกแล้วแล้วลดไปอีกยี่สิบ นะครับยี่สิบสามคูณสองได้แหละสี่สิบหก ใช่ไหมสี่สิบหก เหลือร้อยกว่าบาท นะครับ มาเลือกดูให้เต็มที่เลยมีมีข้างหลังอีกนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหนี่ถลงถล่มมีนะฮะ หนาๆเลยนะฟูๆเลยนะแต่ละชั้นนี่กลัวชั้นจะล้มใส่ นะครับก็มีให้เลือกประมาณอย่างนี้เลยงานทะเลนะครับ jigging นะสีเทพๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมสองร้อยกรัมสองร้อยสามสิบบาท ลดไปอีกสี่สิบหกบาทเหลือร้อยแปดสิบกว่าบาทนะฮะอันนี้นะ แล้วลดทุกตัวนะฮะทุกรุ่นเลยลดทุกรุ่นเลยนะฮะดูนะฮะสีนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างนี้ครับเวฟอย่างเงี้ยฮะ นะฮะ สำหรับอ่านานาที่อยู่ต่างจังหวัดที่อ่าอย่างเช่นอันดามันอย่างเงี้ยออกทะเลอันดามันเนี้ยจำเป็นต้องใช้พวกเหยื่อ ที่มีน้ำหนักค่อนข้าง เยอะหน่อยนะครับ เวลาเราไปหาซื้อก็จะเจอกัน ราคาค่อนข้างสูง นะครับ แล้วช่วงนี้ออกทะเล กันเยอะด้วยนะฮะก็เลย จัดรายการให้เลย ฝากเอาไว้นะครับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะฮะไม่ว่าจะสั่งซื้อหรือว่าจะมาที่ร้านลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงานทะเลงาน jigging นะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำตื้นน้ำลึกยังไงก็แล้วแต่อันดามันอ่าวไทยนะฮะ cover หมดเลยนะฮะกลางวันกลางคืนแบบนี้นะฮะ รถทุกรุ่นนะฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ ลากันไปก่อนกับเหยื่อจิ๊กมากมายมหาศาลนี้นะครับ สวัสดีครับกดติดตามด้วยนะครับ